ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลงาน หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2565 ด้านการจัดการเรียนรู้ เรื่องการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานคุณธรรมเป็นฐาน ด้วยหน่วยการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แบบสหวิทยาการ เรื่องรู้เฟื่องเรื่องสมุนไพร โดยนายกรกฎสวัสดิ์พัก ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว ความเป็นมาและสภาพปัญหา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีผลสัมฤทธิ์ต่ำกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมที่หย่อนยาน และขาดทักษะการทำงานให้ประสบความสำเร็จ คณะครูจึงได้เน้นการแก้ไขปัญหาผู้เรียนที่คุณธรรมจริยธรรม และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน แนวคิดการจัดทำนวัตกรรม กระผมได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนสุจริต และโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้เล็งเห็นจุดเด่นของแต่ละโครงการ จึงได้นำจุดเด่นเหล่านั้นมาจัดทำนวัตกรรมนี้ โดยผ่านกิจกรรมรวบยอดคือ โครงงานคุณธรรมสายแว้นขายน้ำ ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหา นักเรียนใช้เวลาว่างไม่เป็นประโยชน์ หมดเวลาไปกับการขับรถจักรยานยนต์เที่ยวเตร่ สิ้นเปลืองเงินทองไปกับค่าน้ำมันเชื้อเพลิง จึงมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหานี้ด้วยการเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ใช้เวลาและเงินทองอย่างคุ้มค่า โดยจัดตั้งบริษัทสร้างการดีสายแว้นขายน้ำ เพื่อหารายได้เสริมระหว่างเรียน โดยขายน้ำสมุนไพรในสหกรณ์และตลาดนัดพอเพียงของโรงเรียน อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างคุณลักษณะ 5 ประการ ตามแนวทางของโรงเรียนสุจริต โดยได้นำหลักคิด 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ ของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการวางแผนการทำงานให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ผ่านการนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาหน่วยการเรียนรู้บูรณาการแบบสหวิทยาการ เรื่องรู้เฟื่องเรื่องสมุนไพรมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. จัดประชุม PLC คณะครูสายชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อสำรวจปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียนในภาคเรียนที่ผ่านมา และหาวิธีแก้ไข โดยใช้กระบวนการ PDCA ในการสร้างสรรค์นวัตกรรม 2. ออกแบบหน่วยการเรียนรู้บูรณาการแบบสหวิทยาการ เรื่องรู้เฟื่องเรื่องสมุนไพร โดยสำรวจวิชาและตัวชี้วัดที่สามารถนำมาบูรณาการกันได้ 3. จัดทำโครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ภาระงาน และแผนการสอนของแต่ละวิชา 4. จัดทำแผนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม 5. จัดทำคู่มือและแผนการดำเนินงานบริษัทสร้างการดี ขั้นตอนการใช้นวัตกรรม 1. นักเรียนเรียนหน่วยการเรียนรู้ เรื่องรู้เฟื่องเรื่องสมุนไพร 2. นำความรู้มาจัดทำโครงงานคุณธรรม 3. ทำของขายในตลาดนัดพอเพียง โดยยึดหลักของบริษัทสร้างการดี 4. วัดและประเมินผล ผลการดำเนินงานประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ดังภาพ ภาพประกอบกิจกรรม การเผยแพร่ นักเรียนจัดทำวิดีโอสาธิตการทำน้ำสมุนไพรลง YouTube และเผยแพร่ผลงานผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน การรับรางวัล 1. ได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา 2562 2. รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ ปีการศึกษา 2562 และ 3. รางวัลพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทครู ระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับเขตพื้นที่ กระผมขอลาทุกท่านไปพร้อมกับภาพกิจกรรม สวัสดีครับ